ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV อย่างปลอดภัย ไม่โกง 100%ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวร้านค้าพเนจรใหม่นะครับรู้สึกว่าร้านค้าพเนจรนี้นะครับ สมมติคุณต้องการที่จะเหมาตู้เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้าง วันนี้ TMC มีคำตอบนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับก็ไม่ได้มารีวิวแค่กิจกรรมเดียวนะครับ ก็จะมีพวก กิจกรรมอื่นๆด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวไปคอยดูแล้วกันก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูที่กิจกรรมนี้ก่อนเลยนะครับ ก็คือร้านค้าพเนจรนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้นี่นะครับ ถ้าถามว่าคุ้มไหมนะบอกเลยนะครับว่าคิดว่าคุ้มอยู่นะ เพราะว่ามันมี skin ที่หาได้ยากอย่าง skin ของ Sweet Dream เซริก้านะครับแล้วก็เป็น skin ใหม่ของทาชิด้วยนะเรียกได้ว่า 2 skin นี้เนี่ยได้ฝั่งไหนก็คุ้มนะครับโอเคเรามาสรุปกันเลยนะครับสมมติคุณต้องการสักหนึ่ง skin นะครับ จากในนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด 400 คูปองนะครับแต่ผมไม่รู้นะว่าคุณจะได้ฝั่งไหนนะครับซ้ายหรือขวานะครับเพราะว่าผมลองคำนวณแล้วเนี่ยราคาทั้งสองฝั่งถ้ามารวมกันแล้วเนี่ยจะราคาพอๆกันเลยนะครับเนี่ย โอเคครับต่อไปนะครับสมมติคุณต้องการที่จะเหมาตู้นะครับต้องใช้ทั้งหมด700 คูปองนะครับนี่ประมาณนี้นะถามว่าผมรู้ได้ไงนะครับกดที่อะไรเอ่ยฮะ มันก็จะมีบอกนะครับว่าในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับใช้กี่คูปองกันบ้างนะครับสั้นๆง่ายๆเลยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะหมดหมายถึงว่าคุณมีโอกาสได้ skin โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเหมาตู้ก็ได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับผม ส่วนใหญ่เนี่ยสมมติคุณโชคดีหน่อยแล้วครับแล้วคุณเสียแค่400คูปองแล้วคุณได้ skin เซริก้าเนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับเพราะว่า skin เซริก้าเนี่ยสวยสุดๆนะครับน่า สวยทั้งคู่เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับมาสรุปกันอีกครั้งนะครับสมมติคุณต้องการ1 skin จากในนี้นะครับและเป็นการันตีเนี่ยต้องใช้ทั้งหมด400คูปองนะครับแล้วสมมติคุณต้องการที่จะเหมาตู้เนี่ยต้องใช้อยู่ที่700คูปองนั่นเองนะครับถ้าถามผมว่าคุ้มไหมคุ้มนะครับเพราะว่า skin เซริก้าหายากมากแล้วก็ skin ทาชิเนี่ย เป็น skin ใหม่นะครับแล้วก็คุณจะเอา skin ของไฮเตะเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะครับคุ้มจริงสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับเป็นกิจกรรมโปรโมชั่นกล่องหินเลื่อนขั้นนะครับ คากู <laughs> อะไรวะ คากูซูชิคากูซูชิต้องไปก่อนมันอ่านว่าอะไรอ่ะผมลืมไปแล้วว่ะ ลืมจริงนะครับ ก็โดยกล่องนี้ก็คือมันก็จะมีราคาบอกนะครับว่ากี่คูปองกันบ้างนะนี่ อันนี้ผมไม่ได้เอารหัสหลักที่ผมเคยเติมตอนแรกผมเติมไป200มั้งได้แค่เวล1เองเวล1เวล1แล้วก็ขึ้นเวล2แล้วก็ได้แค่อีกอันหนึ่ง effect skill ของ ulti แค่นั้นเองนะครับนอกนั้นก็ไม่ได้เลยนะครับเสียไปตั้ง200นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเลือก รับ1 skin อันนี้ทำไปแล้วนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับทั้ง3กิจกรรมนะครับอันนี้ก็เอารหัสรองด้วยรหัสหลักอยู่นี่นะครับกำลังเข้าเกมอยู่ออนไลน์เห็นไหม รหัสหลักนี่คือเอาไว้ดูข้อมูลนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบให้ลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วถ้าใครนะครับสุ่มแล้วไม่เหมาตู้ยังไงเนี่ยเสียไปทั้งหมดกี่คูปองเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกัน วันเป็นเดือน12บ๊ายบายครับเจอกันนะบ๊ายบาย ขอโทษทีไปแล้วบ๊ายบายเจอกันครับเราไม่ได้นะก็ถอยไปเถอะนะ เพราะเรานะคือยอดชายแห่งยอดชายและยอดชายทีหนึ่งนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรอะไรอะ นี่อยากลองของดีเหรอจัดให้นะจัดให้นะ จัดให้นะจัดให้นะจัดให้นะ จัดให้นะนี่โดน บอกแล้วว่าชนะทางไม่เชื่อ กิ้งกลุนหลุนไปเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เขาเกิดแล้วพอดี มาฟลอเรนติโนถึงเวลาของนายแล้ว ถ้านายจะยอมก็ได้นะทำไม่ว่านะ3-4นะปึ๊บ นายไม่มี ulti นะอย่าลืมตัวเองนะว่านายไม่มี ulti เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะงงเลย งงแล้วมันอะไรของมันวะเนี่ย ต้นเกมเราสู้ได้นะครับ เฮ้ยอะไร ulti ผิดทางหรือเปล่า มาดิมาดิมาดิเอา มาดิมา ulti ยัง ulti ยัง ulti ยัง โอ้เกือบนะเกือบนะเอาดิมาดิเข้มข้นหน่อยเราชนะทางเราต้องบดขยี้ฝนด้วยสิ้นซากไป โทษอินไปหน่อย ช่วงนี้กำลังอะดรีนาลีนพุ่งพ่านอะดรีนาลีนนะครับอะดรีนาลีนอะดรีนาลีนอะไร ไม่โดนหรอกเว้ยเดี๋ยว9 วินะอย่าเพิ่งเปรี้ยวนะครับถ้าเราไม่มีกิ้งจงสำนึกตัวเองไว้ว่าตัวเองจะเปรี้ยวไม่ได้นะครับฉะนั้นอย่าเปรี้ยว นี่มีหนึ่งแล้วเอาอันติแล้วนะอุ้ยทำไปเล่นโอ้โหจุกดอกไม่โดน โอ้หมดทุกสิ่งทุกอย่างว่ะชิบหายละ ชิบหายละเลยป้อมมาเท่าไหร่โอ้2.2โอเคต่อไปก็ต้องเน้นคีบก่อนนะครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ให้เน้นคีบก่อนนะไม่งั้นเราจะตายได้นะครับ เกือบไปละเกือบไปละเกือบไปละเกือบแพ้ เอาเหรอฮะฟอเรน ฮะเอาเหรอ เฮ้ยเขาต้องถอยว่ะต้องถอยก่อนว่ะ สู้ไม่นานไม่ได้ครับ อะไรฟอเรนเฮ้ยเลเวลน้อยกว่าเขานะเลเวล6เองอ่ะโอ้โหเศร้าจังวะเรามี flicker แล้ว บวกไปเลยครับ เขาตีนะเตรียมตัว เตรียมตัวเฮ้ยเราเตรียมตัวตัวนี้ flicker ออกไปแล้ว flicker มา flicker กลับไม่โกง เฮ้ยแล้วอยู่ดี ping คืออะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ตลกไม่ตลกนะไม่ตลกจริงไม่ตลกจริง ไม่ ping นะไม่ ping ไม่ตลกนะครับไม่ตลกนะครับ แล้วเขาเวล8ได้ไงอะทำไมเวล8ได้ไงมาเนี่ยงง กระตุกมารามาศาสตร์แล้วกันซื้อสิเฮ้ยกดไม่ติด ช่วงนี้เลือกกดซื้อไม่ติดอ่ะเฮ้ย โอ้โหลี กิ้งไม่รีกูบันเทิง เขารอคลิปมา มาดิมาดิมาดิฟอเรนมาดิ7 วิอุ้ย ping อ่ะไม่ใช่ ping frame rate ตกโทรศัพท์กาก เชี่ยโทรศัพท์กากอะไรตอนนี้วะกำลังดูเดือดเล่นเลือดพลาดเลยอ่ะ กากตอนนี้ไม่ได้นะเว้ยไม่ตลกนะเว้ย เขาติดไปแล้วนะไม่ต้องกลัวครับเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย เออมาดิวะแพ้แล้วนายอ่ะนายแพ้ไปแล้วนายก็หยุดได้แล้วนะอุ้ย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  ง่ายๆนะครับเขาใช้ ulti แล้วแค่หลบแค่นั้นเองครับหลบให้ได้นะ ก็หนีออกมานะครับจะได้ชนะแบบนี้นะฮะไป ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วถ้าใครอยากให้ผมได้ skin ลินดิสเนี่ยก็สามารถ <laughs> donate มา TrueMoney Wallet ด้านล่างนะครับ <laughs> แต่ไม่ donate ไม่เป็นไรไม่ว่านะครับไม่ว่าดูฟรีอยู่แล้วช่องเราดูฟรีนะ โอเคถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันบ๊ายบายจ้าเจอกันครับ